Harley Davidson Street Bob 114 ClubStyle นะครับ รถปี 2021 วิ่งน้อย 6,800 ไมล์เท่านั้นนะครับ สีเขียว Deadwood Green สวยๆ นะ มากับของแต่งแสนกว่าบาทนะครับคันนี้เรามาเริ่มต้นที่ยางกันเลยได้เป็น Dunlop หน้าหลังสวยงามนะครับ ตัวรถเดิมๆเนียนๆนะ ของแต่งนะครับกระเป๋าสีเดียวกับตัวรถเลย HD นะครับ มี Sissybar HD นะไล่มานะครับ มีท่อ TBR Full System นะ มาฟังเสียงกันตอนท้าย ตัวเครื่องเดิมๆเนียนๆนะครับ สภาพคอท่อสวยงามเลย ให้ดูความสะอาดตัวรถใกล้ๆนะ กันล้มกลางนะครับ มีมาเรียบร้อย ล้อเบิกใหม่นะครับ เป็นล้อแม็กสวยงามนะ ยางกันฝุ่นโช้คมีมาเรียบร้อยนะครับ เถิบขึ้นมาด้านบนมีไอ้โม่งหน้า Clubstyle นะ ไฟหน้า LED นะครับ สวยงามใสๆเลย ตัวรถฝั่งนี้เนียนเช่นกันนะครับ ทุกจุดไม่มีที่ให้ตินะ แคร้งสวยๆนะครับ เครื่องไม่มีลอกนะ ตัวรถพร้อมใช้งานเลย ไฟท้ายพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับ สว่างมากๆนะ สวยงามเลย เบาะ Saddlemen นะครับ นี่ครับสีเขียว Deadwood Green ออกเขียวพาสเทลนะ ตัวจริงสีสวยมากๆนะครับ มีชุดยกแฮนด์นะครับ มาให้เรียบร้อยนะ ดูเลขไมล์นะครับ 6,895 ไมล์เท่านั้นนะครับ นี่ครับ ประกงประกับสวยงามนะ ขอฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยครับ ตัวรถสวยงามพร้อมใช้งานนะครับ เราตั้งไว้ที่ 719,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครกำลังมองหา Street Bob 114 อยู่นะครับ คันนี้แต่ง Clubstyle มากับสีเขียว Deadwood Green สวยๆเลยนะ ที่สำคัญของแต่งแสนกว่าบาทนะครับ หาอยู่อย่าพลาดนะ ข้อมูลตัวรถช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างคลิปแล้วครับ ขอบคุณมากครับ